สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมรถไถเอวอ่อนรุ่นพิเศษกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยกขาเหยียบนะครับ เรามาดู รถไถนาก่อนนะครับ เราใช้เป็นรถไถนา ตากระทิงนะครับ รุ่น KS72 นะครับ เป็นของใหม่ มีทั้งหมด 3 เกียร์ครับ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง ต่อมาแล้วก็มาดูชุด ล้อยางกันนะครับ ล้อยางนี่เราใช้เป็นกระทะ ปิกอัพขอบ 16 เรามาทำหน้าแปลนใหม่เป็นหน้าแปลนรุ่นหน้าเต็ม นะครับ เป็นยางซูเปอร์สโตน 750 ขอบ 16 เป็นยางใหม่ แล้วก็เราก็เพิ่มเติมคือบังโคลน นะบังโคลนเหล็ก สามารถจะปรับ เข้าในเลื่อนแคบกว้างได้ครับ เพราะเป็น ร่องสไลด์ เป็นบังโคลนเหล็ก แล้วเราก็มาดูชุด แปลงรถไถนากันนะครับ ชุดแปลงรถไถนาก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว เลี้ยวซ้ายนะครับช่วยเลี้ยวซ้าย นี่ตัวช่วยเลี้ยวขวา นะครับ นี่ก็เป็นเกียร์นะครับโยกก็จะมีตำแหน่งเกียร์บอก เกียร์หนึ่งเกียร์ว่าง ตัวนี้จะเป็นคันเร่งเครื่อง สำหรับสายพานสำหรับคล้อง เชือกไนล่อนนะครับสำหรับเร่งคันเร่งเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกลูกกลิ้ง เวลาเราปล่อยรถไม่วิ่ง ก็จะมีเบรกสายพานเพิ่ม เพื่อช่วยในการเบรกรถให้ดีขึ้น นะครับ ตอนเราเหยียบสายพานตึงรถวิ่ง เวลาปล่อยสายพานหย่อนรถหยุด แล้วเรามาดูชุด เอวอ่อนกันนะครับ เราใช้เป็นระบบเฟืองเกียร์ นะครับ เพื่อความคงทนแล้วก็จะเบาเลี้ยวเบา แล้วก็หน้าแปลนขนาดใหญ่ ลูกปืน3ตลับ แกนใหญ่ แล้วเราก็เพิ่มมาเบรกล้อหลังนะครับ ช่วยในการเบรกล้อหลังเผื่อขึ้นเขาลงเขาก็จะได้มีเบรกล้อหลังช่วยเป็นระบบเบรกไม่ใช้น้ำมันเบรก นะครับ อายุการใช้งานเป็น10 ปี ไม่ต้องกลัวพวกน้ำมันเบรกรั่ว ส่วนกลไกการเหยียบเราก็จะมาไว้ในที่นั่งในเบาะนี้ นะครับ จะไม่มี และในใต้ที่นั่งนี้ก็สามารถจะเก็บของเก็บอะไรได้ครับ แล้วข้างหลังนี่เราก็มีที่เสียบร่ม เอาไว้ไปอยู่กลางแดดกลางอะไรเสียบร่มได้นะครับ เอาแล้วเรามาดู ตัวกระบะ นะครับ ตัวนี้พูดถึงยางล้อหลังก่อนนะครับ เราใช้เป็นยางมือสองของปิกอัพ ขนาด 195 70/15 นะครับ แล้วก็ แหนบเราใช้อีซู100แรง 7 มิล 7 ชั้น แล้วเราก็มีหัวอัดจระบี อยู่ในหูแหนบ เราจะไม่ใช้ยางเลยจะใช้เป็นบูทเหล็กเอานะครับ เพื่อความคงทน ยาวนานแล้วไม่หลวมก็แคกก็แคกก็แคกนะครับ แล้วเรามาดูตัวกระบะบรรทุกกัน ตัวนี้ก็จะเปิดฝาหลัง แล้วก็มีโซ่แขวน ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของให้ยาวขึ้น เรามาดูความกว้างกระบะกัน ข้างในกระบะจะกว้างอยู่ที่ 1.25 เมตร ส่วนความกว้างนอกของที่นั่ง อยู่ที่ 1.66 เมตร ความยาว ในช่วงบรรทุก 2.50 เมตร นะครับ แล้วก็เพิ่ม ความยาวได้ออกมาอีก ประมาณ 47 เซน นะครับ แล้วของเราก็จะเป็นแหนบ นิ่มครับเห็นไหม จะไม่กระแทกกระเทือนช่วยยืดอายุการใช้งานของลูกปืน ครับ พื้นของพื้นรถเราก็เป็นพื้นตาไก่นะครับหนา3 มิล หนาแข็งแรงแล้วทาน คานตัวขวางถี่ยิบเลยครับ เอามาดูในส่วนของดุมล้อ ดุมล้อเนี่ยเราจะใช้เป็นทำเองนะครับเป็นเหล็กเหนียวลูกปืนแกน40 มิล ข้างละ3 ตลับนะครับ ส่วนชุดเบรกหลังเนี่ยเราใช้เป็นของนิสสัน Big M หาอะไหล่ผ้าเบรกในตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับเปลี่ยนแต่เราก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เรียบร้อยแล้วเช็คให้เรียบร้อย นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมด ของ รถไถเอวอ่อนสุโขทัยรุ่นพิเศษนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับกับช่างเอก 0819267661 ขอบคุณครับ